หลายคนยิ้มต่อหน้าผู้อื่น แต่กลับมาร้องไห้เงียบๆในห้องนอน ความเครียด ความกดดัน และความเหงา กลายเป็นบาดแผลในใจ แต่ว่าสังคมกลับมองข้ามสุขภาพจิตค่ะ เพราะคิดว่ามันไม่สำคัญเท่ากับร่างกาย นายปาริชาตาชาดกเล่าว่า ดอกไม้สวยงามในสวน ค่อยๆเหี่ยวเฉาลงค่ะ เพราะไม่มีใครใส่ใจจะรดน้ำ ทั้งๆที่ยังมีราก และยังสามารถผลิบานได้อีกครั้งหนึ่ง หากได้รับการดูแล เชิงจิตวิทยา ความทุกข์ในใจไม่ต่างจากดอกไม้ที่ขาดน้ำเลยค่ะ ถ้าไม่ดูแลตั้งแต่ต้น วันหนึ่งมันก็จะตายไปจริงๆ สุขภาพจิตจึงต้องการการดูแลค่ะ ไม่ใช่การเพิกเฉย การพูดคุย รับฟัง และการขอความช่วยเหลือ คือการรดน้ำในใจให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าสอนว่า จิตใจต้องการการดูแลไม่ต่างจากร่างกาย เมื่อเราใส่ใจหัวใจของกันและกัน สังคมก็จะอ่อนโยนลง และจิตใจก็จะเข้มแข็งขึ้นค่ะ